เพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสปปลาว กัมพูชา เวียดนามนะครับ หรือประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับที่ กำลังพัฒนากำลังนำเครื่องจักรกลการเกษตรเข้าไปใช้ในการทำเกษตร ผมจะเล่าให้ฟัง ประเทศไทยตอนนี้รถไถเยอะแยะมากมาย มีหลายคนที่พยายามฝึกซ่อมนะครับ ฝึกซ่อมรถ ให้เก่ง แล้วสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ซึ่งตอนนี้หลายคนก็ร่ำรวยมั่งมีเพราะซ่อมรถ จักรกลการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวแบบนี้นะครับ เพื่อนบ้านนะครับเป็นช่างมีความรู้ความสามารถมีพื้นฐานด้านช่างอาจจะจบช่างมา อยากมีรายได้เกี่ยวกับงานซ่อม ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ให้เราฝึกฝนฝีมือตัวเองให้รีบเก่งกว่าคนอื่นนะครับ เก่งเร็วขนาดไหน เราจะสามารถทำเงินได้เร็วขนาดนั้น อนาคตผมบอกเลยว่ารถเยอะแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถมือสองนำเข้าผ่านประเทศไทยไปยังเพื่อนบ้านต่างๆนะครับ ช่างประสารรับประกันเลยนะครับว่า เรา หาเงินได้เร็วกว่าคนอื่นแน่นอน ซึ่งถ้าเราเก่งก่อนเราจะรวยกว่าแน่นอนนะครับ อนาคตยังไงรถต้องเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยรถเยอะมาก หมู่บ้านหนึ่งหลายสิบคันเลยนะครับ ผมเชื่อว่าต่อไปทางประเทศเพื่อนบ้าน รถไถ รถเกี่ยวข้าวต้องเยอะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบฝึกฝนฝีมือตัวเอง ให้เก่งให้เป็นที่หนึ่งนะครับ ให้มีความสามารถพร้อมที่จะรับเงินในส่วนการซ่อมบำรุงไปนะครับ อย่าช้านะครับ อย่าช้า เน้นอย่าช้าให้เรารีบ ฝึกฝนตัวเองให้เก่งรองรับลูกค้าที่เอารถมาซ่อมกับเรานะครับ รับรองรวยแน่นอนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ